สวัสดีครับ เรามาชมกันต่อครับผม โอ้โห นี่ขึ้นมาก็เอาเลยครับ เละเป็นโจ๊กเลยครับ มาอีกแล้ว มาหาเสียโน่อีกแล้ว <laughs> เมื่อวาน FC จากสุโขทัยโทรมาไหม
ว่า
วัย5 ขวบเขาบอกว่า เสียโน่เสียโน่อยู่ไหนครับ <laughs> ผมก็เลยบอกว่า ผมไม่ใช่เสียโน่ครับ ผมตีเล็กครับ เขาก็บอกว่าแล้วเสียโน่อยู่ไหนนะครับ ก็เลยบอกว่าเสียโน่อยู่หน้างาน จากสุโขทัยให้พอโทรมาเนาะ ว่าเบิ้งมาตลอดเลยว่าสันว่าชอบมากเลย <laughs> เสียโน่ FC เนืองแน่นจริงๆ ใครส่วนมากใครโทรมาเนี่ยจะเสียโน่อยู่ไหนไหมครับ เสียโน่อยู่ไหมครับ อ้าวอ้าวอ้าวหมื่นหมื่น โอ้ มีเป๋ให้เห็นแล้วครับโอ้ดูทางนี่ครับ ทำไมวันนี้มันเละอย่างนี้ โอ้โห วันนั้นยังไม่หนักขนาดนี้เลยครับ วันนี้หนักกว่าเดิมอีกแล้ว มีคนติดลมไปไอ้หนู
นี่แหละถ้าเบิ้งรถเป่านั่น
ใส่รถเป้าแต่
เขาจะทางไปนั่นมองเขาว่าจะเสียสีน้ำเงินยืนอยู่นั่น
อ๋อ จะทำทางใหม่
เออเขาจะเอารถเป่าไปขึ้นไปพูดแล้วก็ถอยหลังมาเอาดินเพราะว่าดินมันถึงหมดแล้ว
โอ
นั่นละมองนั่นละมันซื้อผลยางนั่นละมัน
้ จะเปิดหน้าดินต่อใช่ไหมเนี่ย
หมดแล้วมันเหลืออยู่ส่ำนั้นนะ
เอาละ นี่คือบ่อลูกรัง นะครับพิกัดบ้านดอนติ้วครับพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคาม6 ล้อทั้งหมด15 คันครับวันนี้ คราวก่อนที่มา13วันนี้15เพิ่มมา2รถขุด2ครับ โอเปโก้ HK 200 Super X ขุด2คันครับ ฝั่งนู้นอีกคัน ด้านหลังอีกคัน ถอยยาวครับถอยยาว
ไปแต่ มันมีความคนเรียนหลังจากนั้น
มีแล้ว
แต่ว่าน่วม
สงสัยยังบ่ทันติดลม
เดี๋ยวก็ติดมึงลองยาง ถามไปว่า
เนี่ย
ยางน่วมเลยไม่กล้าไปหรอก
เราจะต้องไปดักรออยู่ข้างล่างครับไปรอโบกรถแรงให้ลงข้างล่างดีกว่า นะครับ ลูกรังสวยๆเลย นะครับตอนนี้ผมก็ลงมาจากห้องแอร์เย็นๆของ เดก้าเสียนุเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แอร์เย็นมากๆหนาวมากๆอากาศก็ดีด้วย เจอแดดเจอแอร์เข้าไปเนี่ยโอ้โหไปไม่เป็นเลย ฝั่งรถเปล่านะครับก็จะเข้าอีกฝั่งหนึ่งรถหนักออกอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งรถหนักนี่ ถนนค่อนข้างดีครับแต่ว่าฝั่งรถเปล่านี่สิครับ ถนนค่อนข้างโหด ปล่อยตัว ลูกรังเยอะมาก นี่ขุดกันเป็น อาทิตย์แล้วยังไม่หมด มาแล้วเสี่ยวเหวย เสี่ยวเหวยเข้านี่ ข้างหลังนี่ล็อกม่วงครับ ล็อกกี้สีม่วง กดสองคันเวลาออกนี่ไล่ตูดกันออกเลยครับ บรรยากาศวันนี้มันจริงๆ ฝั่งรถเปล่า นะครับมาจ่อรอแล้วครับเมก้าล็อกกี้ตามหลังมา ขุดลึกมาก นี่คือระดับพื้นนาเดิมครับที่รถไมคโครยืนอยู่นี่ คือระดับพื้นเดิม ล้วงจนสุดมือเลยครับ เนี่ยลูกลังล้วนๆเลย สุดยอดมาก หลังจากเสร็จก็จะ ทำการ เคลียร์กบปรับพื้นที่นะครับให้เหมือนเดิม เปิดดินไปด้วยครับ เปิดดินไปด้วย นี่ลูกลังล้วนๆเลยครับ ปล่อยตัวมาครับ ทางข้างหน้าข้างหลังนี่ออกพร้อมกันเลย สวยมาก โอ้โหท่อดังลั่นเลยฟูโซ่ น้องนิวเชฟออกมาแล้วครับ ออกตัวทีนี่เป็นลั่นเลยครับ โอ้โห เสียงคำรามนี้มาจากอาร์มท่อไอเสีย แก้วหูแทบแตกครับ เจอชุดนี้เข้าไป สนั่นป่าเลยครับแบบนี้ ไล่ตูดกันออกมาครับ วันนี้สายลั่นรวมตัว จัดจ้านย่านปทุมรัฐ สีเหมือนใบไม้เลยครับ สายซุ่มนี่ตัวจริงเลยครับ สีเขียว รถแบคโฮนี่ทำงานตลอดครับ ต้องเปิดหน้าดิน ต้องขุดลูกรัง รวมถึงเคลียร์พื้นที่ทางเดินตัวเองด้วยนะครับ ไล่ตูดกันมาอย่างกับมดเลยครับ นำทีมโดยกีปอสุดหล่อครับฟูโซ่สีขาว โอ้เสียจิ๋วมาแล้ว เสียจิ๋วมาแล้วครับ เมกาสีน้ำเงินสุดหล่อ หนุ่มน้อยหน้าใสจากอำเภอปทุมรัฐ101คาดการเอาไว้นะครับว่าบ่อนี้วันนี้น่าจะจบ เพราะว่าเหลือเฉพาะช่องทางที่ รถหกล้อเนี่ยวิ่งออกนั่นเองครับ จากรถแมคโครมา ไล่ยาวมาบริเวณเนี่ยตามถนนเนี่ยครับ ไปจนถึงทางขึ้นนั้นก็จบแล้วครับ สำหรับบ่อนี้ สังกัดตอแหลทีมครับ ทีมงานลิ้นอ่อน ล้างรถมายังเอี่ยมเลย เสียท็อปครับขึ้นมาแล้วครับ จากแคนดงบุรีรัมย์ มีเสียงแต่ อ้าวฝั่งโน้นครับ <laughs> ยังไม่เต็มเลยไปแล้ว เสียจิ๋ว สงสัยยังไม่ตื่นครับ สงสัยยังง่วงอยู่ โอ้โหยังไม่เต็มเลย ใส่ได้แค่ นิดหน่อยเท่านั้นเอง ไปซะแล้ว เอาคราวนี้นะครับเสียงแต่ครับ หมอลำเสิร์ชมาแล้วครับ เดก้าชมพูสุดหล่อ คันนี้ก็จาก บ้านสาบัวครับแคนดงบุรีรัมย์ สองพ่อลูกส่งเข้าประกวดสองคันครับ หมอลำเสิร์ชกับ ทางด้านเสี่ยวเหวย ไปแล้วครับ อ้าวเสียนุมาแล้วครับเที่ยวแรก ก็แสดงว่าครบกันทุกคันแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะ ยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เราจะไปดูเส้นทาง ถนนหนทางนะครับหลังจากเจอพายุไปหลายลูกด้วยกันเนี่ย ดูซิว่าตลอดเส้นทางเสียนุจะพาเราไปเจอกับอะไรบ้างนะครับผม คอยติดตามกันตอนต่อไปครับสวัสดีครับ